สวัสดีครับ มาพบกับผมในช่อง KUMAREVIEW วันนี้ผมจะมารีวิว Mevius ตัวใหม่นะครับ Christmas Edition นะครับ ผลิตจำนวนจำกัดแล้วมัน Edition ยังไง ผมจะเปรียบเทียบกับขวดตัวเก่าให้ดูนะครับ ตัวนี้อันนี้เป็น Mevius Ice Blueberry Mevius Ice Green Apple Mevius Ice Red Sorbet นะครับ และ Mevius Ice Option Grape นะครับนี่คือตัว Limited ก็จะออกแนววันคริสต์มาสเลยมีกวางด้วย เรามาดู detail กันดีกว่า มากับ nic 30 mg นะครับ ส่วนควันกับกลิ่นก็ PGVG 50/50 นะครับ ขนาด 30 ml ส่วนน้ำยาไปดูความเหนียวกันดีกว่า ค่อนข้างเหนียวมากนะครับ หนืดๆเลย เราไปลอง test กันเลย วันนี้ผมมากับ Voopoo V2 นะครับ ตัวนี้กับโอม 0.7 นะครับ ผมคิดว่าตัวนี้รีดกลิ่นได้ดีมากๆ ที่สำคัญเลย ผมปิด 1 รู โดยส่วนตัวคือผมชอบมากแบบแน่นๆ 0.7 มันดูโล่งไป แต่ว่าพอดีคอย 1.2 ผมหมด มาเริ่มกันเลย เติมไปเลย ใครจะเติมเต็มก็ได้นะครับ หรือเติมแบบแค่ให้ท่วมสำลีก็ได้ แต่ส่วนตัวนี้ผมก็กดไปเลยแบบไม่เปลือง อย่างที่บอกนะครับ น้ำยาผลิตจำกัดนะครับ ไม่รีบซื้อไม่ได้นะครับ แล้วก็รอ 5-10 นาที แล้วค่อยมาสูบกัน หลังจากรอครบกัน หลังจากรอครบ 5-10 นาทีนะครับ ผมลืมบอกอย่างหนึ่งก็คือรสชาติเนี่ยจะเป็นแบบแรนดอมนะครับ ก็คือเราจะไม่รู้รสชาติว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นอะไร คือมันไม่มีเขียนในขวดไงมันจะเหมือนกับ feel สูบมันคนละแบบไง บางคนก็นึกอะไรขึ้นได้ก็อาจจะบอกแค่เป็นรสแบบนั้นส่วนผสมเหมือนกันหมด แต่ความรู้สึกพี่อาจจะออกแตงโม แต่ผมอาจจะออกกับสับปะรดอะไรอย่างนี้ เนี่ยมันไม่มีเขียนหน้าขวดด้วยว่ามันคืออะไร ประมาณนี้ ดูกันเลย ยังไม่มา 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 เท่าที่ผมรู้สึกก็คือต้นมันจะเป็นแบบออกแนวแตงโม ช่วงกลางๆก็จะออกสับปะรดหน่อยๆ ก็คือแบบกลางๆเปรี้ยวๆ แล้วก็ปลายจะออกเป็นปลายเป็นแอปเปิลนี่คือโดยส่วนตัวของผม คือน้ำยามันมีมิติมาก ไม่รู้เขาผสมอะไรให้เราดู แต่ว่าน้ำยามีมิติมาก ก็คือถือว่าเป็นตัวที่อร่อย ส่วนความเย็นก็ถ้ามีเต็ม 5 นะ ผมก็ให้สัก 3.5 ถึง 4 เลย เพราะว่าเย็นมากสำหรับตัวเนี้ยจริงๆแล้วก็คือตัวเนี้ยมันจะออกไม่ค่อยเย็นมาก ถ้าไปเทียบกับ DAC S ที่แบบความเย็นออก เพราะว่ารูลมมันค่อนข้างเยอะ แต่สำหรับตัวเนี้ยถือว่าเย็นละมีหวานแต่ว่าไม่หวานมากก็คือแบบสามารถสูบได้เรื่อยๆ ผมคิดว่าไม่เลี่ยนหาซื้อกันได้จำนวนจำกัดนะจำนวนจำกัด แต่เขาไม่ได้บอกว่าผลิตกี่ขวด แต่ว่าอันเนี้ยขายอีกทีหนึ่งวันที่ 25 ธันวาปีหน้าเลยนะ ก็ไปหาซื้อกันได้ Limited Edition จริงๆ ถ้าหมดแล้วหมดเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่อง KUMAREVIEW ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ